อ่ะมาดูกันว่า วันนี้ ปนุษออกไปซื้อของ นะคะไปซื้อกับข้าวมาเพิ่งเดินเข้ามาเนี่ย เสียเงินไปประมาณเก้าสิบดอลลาร์ นิดๆมาดูซิว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง ร้อนค่ะร้อน ร้อนอากาศร้อน ข้าวของเดี๋ยวนี้แพงนะคะแพง แล้วแพงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ ทั้งหมด นะคะที่จ่ายไปวันนี้ เก้าสิบห้าจุดสี่สอง คูณ ยี่สิบสาม บาทนะคะก็คูณไปแล้วกันเดี๋ยวปนุษมาใส่ว่าประมาณสักเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกที่ปนุษมาทำเกี่ยวกับการช้อปปิ้งนะคะก็ได้ไก่อบมาหนึ่งตัวนะคะกบไม่ใช่กบสิไก่อบ <laughs> ก็เนี่ยวันนี้นะคะวันนี้กะว่าจะทำสลัด แล้วก็ไก่อบนานๆซื้อมาทานนะคะ ก็อร่อยดีนะคะก็อาจจะปรุงเป็นไก่อะไรอะ บาร์บีคิว นะคะสมัยก่อนนะสมัยก่อนตอนป้านุช มาอยู่บ้านลุงทอมปีแรกนะนี่เข้าปีนี่เพิ่งจะเข้าปีที่สองนะคะตุลานี้เพิ่งเข้าปีที่สองยังข้าวใหม่ปลามันอยู่เลยนะคะก็มาทำหน้าที่ ศรีภรรยาที่ดีนะคะหาอาหงอาหารให้ว่าที่สามีในอนาคตนะคะ ไก่อบหนึ่งตัวนะคะก็มันจะขายเท่าไหร่อ่ะหนึ่งกิโลนะคะตัวนี้ ที่จ่ายไป ไก่อบหนึ่งตัว ตัวเท่าไหร่สิบสิบเจ็ดเหรียญเหรอ What ตัวละสิบเจ็ดเหรียญแพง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  no สิบสามเหรียญ สิบสามจุดเก้าเก้า สิบสามจุดเก้าเก้านะคะตัวนี้อ่ะหนึ่งตัว สิบสามเหรียญ สมัยก่อนซื้อตัวหนึ่งก็แค่ประมาณสิบ สิบเหรียญสิบเอ็ดเหรียญนะนะคะตอนนี้ขึ้นสิบสามอ่ะตีซะสิบสี่เหรียญเพราะมันจุดเก้าเก้า ปนุษไปได้ดอกกระเจี๊ยบมานะคะกินเพราะช่วงนี้ท้องผูก กระเจี๊ยบนี่ก็ประมาณ ห้าเหรียญจุดศูนย์เจ็ด นะคะ ก็ได้ประมาณสิบ สิบสอง สิบสามอันมั้งในห่อนี้นะคะ แพง สมัยก่อนซื้อประมาณสามเหรียญนิดๆอ่ะ ก็ถือว่าได้ อันที่ตัวอ้วนใหญ่ๆมานะคะก็เดี๋ยวจะมาอบใส่เกลือใส่พริกไทยนะคะกิน แล้วก็ ล้างลำไส้แล้วก็ไปได้อันนี้มาภาษาไทยป้านุชจำไม่ได้แล้วอะภาษาอังกฤษเขาเรียก snow pea ฟักยาวเหรอ snow pea ภาษาไทย ใครเขียนมาบอกป้านุชหน่อยสิว่าไอเนี่ยเรียกว่าอะไร <laughs> ภาษาไทย ก็ประมาณสามเหรียญ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ก็ได้ประมาณยี่สิบชิ้นมั้งในห่อเนี้ยยี่สิบชิ้นก็มาผัดนะใส่น้ำมันหอยอะไรก็ว่าไป แล้วก็ได้เนื้อปลาเทราอ่าปลา rainbow rainbow trout อ่าปลา rainbow trout อันนี้ก็สิบเหรียญ ถ้าแบ่งกันก็คนละห้าเหรียญกับลุงคนละครึ่งนะคะ บางทีก็เอาทอดแต่ส่วนใหญ่จะเอาอบใส่ผักใส่เห็ดอะไรก็ว่าไปนะคะปลาก็พยายามจะกินให้บ่อยที่สุด ต่อไปก็อะไรอ่ะ เนื้อนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสะโพกเหรอหรือเนื้อสันในนะคะ เนื้อสันใน eye อ่า grade eye of the round นะคะ ก็เป็นเนื้อหนักเท่าไหร่อ่ะ อันนี้หนัก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสอง กิโล สิบเจ็ดเหรียญยี่สิบห้าเซนต์ ก็ถ้าอยู่สองคนนะก็จะง่ายหน่อยนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวก็อาจจะเยอะไปนะคะป้านุชก็ประมาณว่าอาจจะเอาไปเอ่อ marinate นะคะ ไปเติมพวกเอ่อซอสแล้วก็หมักเอาไว้นะคะ แล้วก็แช่แข็งนะคะ แล้วก็เอามาทำเอามาทำตอนที่อยากจะกินเนื้อนะคะ ตอนนี้ก็เลยซื้อ แล้วก็อันนี้เนื้อไก่ เนื้อไก่มีกี่ชิ้นล่ะ เนื้อไก่มีสอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดอกไก่นะคะ อกไก่นี่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด สมัยก่อนนะ ปีที่แล้วนะ ซื้อประมาณแค่สิบห้าเหรียญ หรือยี่สิบเหรียญอะเต็มที่ ตอนนี้ล่อเข้าไปสามสิบเอ็ดแล้วค่ะ นี่ยังไม่รวมภาษีนะ พูดยากนะคะ อยู่เมืองนอก ซื้อของพวกนี้ ต้องมีการวางแผนค่อนข้างเยอะ แป๊บหนึ่งนะ อะไรไม่รู้บินเข้าจมูก ก็เนี่ยค่ะ ไก่ตอนนี้แพง แต่ก็คุ้มไหม มันก็คุ้มสำหรับสองคนนะคะ แต่พูดถึงราคาเนี่ยแพง แพงแน่นอนเลย จาก จากเปรียบเทียบจากปีที่แล้วนะคะ นี่คือค่าใช้จ่าย ของการที่อยู่แคนาดา แล้วก็ได้เนื้อหมูสันในมานะคะ เนื้อหมูสันใน ก็ในราคา เก้าเหรียญยี่สิบสามเซนต์นะคะ เก้าเหรียญยี่สิบสามเซนต์ เดี๋ยวป้านุชก็อยากรู้เหมือนกัน ก็ลองจะลองคิดเป็นราคาเงินไทยให้ดูนะคะ ว่าเท่าไหร่ ก็อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาทำเป็นหมูแดงนะคะ ก็ได้หมูแดงผงหมูแดงจากตลาดจีนก็มาหมัก แล้วก็ใส่ตู้อบนะคะ ก็กินกันสองคน ก็ชุดนี้นะคะ ก็อยู่ได้จนถึงอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับป้านุชกับลุงทอมสองคนนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นช่วงซีซั่นของเชอรี่ หรือเชอรี่นะคะ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกเชอรี่ ถ้าภาษาไทยเขาเรียกเชอรี่ ถุงนี้หนักอยู่นะ แล้วลูกก็ใหญ่ด้วย ชิมสักลูกสิ อืม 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 อ๋อ สดชื่นนะ ตรงนี้ ที่เขาวางขายนะคะ ตรงป้ายเนี่ย on sale สามเหรียญเก้าเก้า ถุงนี้ป้านุชซื้อมา แปดเหรียญเก้าสิบสามเซนต์ ว้าว เฮ้ย แต่อร่อยคุณ อร่อย มันเพิ่งออกไง นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ย กินซะก่อนเลย อืม โอ้ ว้าว ลูกใหญ่มาก สดชื่น สดชื่น ก็เนี่ยฮะ ทั้งหมด จ่ายไป เก้าสิบหกเหรียญจุดเจ็ดสิบแปดเซนต์ ซื้อของที่นี่นะคะ คุณต้องวางแผน ว่าในหัวคุณน่ะ ซื้อมาแล้วจะทำอะไร ถ้าคุณซื้อมาแล้วแล้วคุณไม่ทำของก็เสียเหมือนกับคุณทิ้งเงินของคุณไปในอากาศนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ของแพงมาก ในฐานะที่ป้านุชก็ ทำกับข้าวกินเองเสียส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยออกไปกินกันข้างนอก นอกจากจะกินซูชินะคะ ซูชิ ช่วงซัมเมอร์ป้านุชก็ไม่ค่อยกินนะคะ เพราะว่าซูชิปลาเนี่ยพยาธิมันจะขึ้นเร็ว ถ้าอุณหภูมิหรือ อุณหภูมิหรือบรรยากาศที่แบบร้อนเกินพยาธิมันก็ขึ้นเร็ว เราก็ต้องระวังใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ป้านุชไปช้อปปิ้งมาให้ดูนะคะ ก็ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรป้านุชจำไม่ได้ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้ฝากเขียนชื่อให้หน่อยนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า snow pea ภาษาไทยป้านุชไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ อันนี้รู้ดอกกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้กินดี กินแล้วก็ เข้าห้องน้ำสบายท้องนะคะ วันนี้ก็จะทำสลัด แล้วก็ได้ไก่อบมาตัวหนึ่ง วันนี้ก็จะกิน โอเคนะคะ วันนี้พาช้อปปิ้ง ที่ข้างบ้านซูเปอร์มาร์เก็ตลองโก้นะคะ ก็ได้ของมาก็อาจจะใช้ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ที่ได้มาเนี่ย สองอาทิตย์เนี่ยสองคนน่ะได้อยู่แล้วนะคะ แล้วบางอย่างเนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้น หมักซอส ปรุงรสให้เสร็จแล้วก็แช่แข็งเอาไว้นะคะ แล้วก็ชีวิตเมืองนอกส่วนใหญ่ก็แช่แข็ง แต่ก็ดีกว่ากินอาหารที่เป็นกระป๋องใช่ไหมคะ อาหารกระป๋องเนี่ยโซเดียมมันสูง แต่ถ้าเราแช่แข็งเนี่ยเรารู้เลยว่าป้านุชรู้เลยว่า วันนี้ซื้อเนื้อซื้อไก่ซื้ออกไก่ซื้อหมูมาปุ๊บ อาทิตย์หน้าเราก็แค่เอามาอุ่น เอามาทอด แล้วก็เอามากินกับข้าว หรือเอามาทำแกงเขียวหวานอะไรก็ว่าไป ก็เนี่ยนะคะชีวิตเมืองนอกชีวิตแคนาดา ก็จะมีค่าใช้จ่ายระดับหนึ่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะมาเล่าเรื่องของการ เอ่อเรื่องฟันนะคะป้านุชเพิ่งได้เอกสาร ที่ของรัฐบาลเขาให้ป้านุชได้ใช้เอ่อ dentist นะคะ การดูแลสุขภาพฟันฟรี ดีใจมากเลยก็จะช่วยประหยัดเงินได้เยอะเลยนะคะ แล้วป้านุชได้ตรงนี้ได้ยังไง ไม่รู้คลิปก่อนๆได้เล่าให้ฟังหรือเปล่า ก็เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า การที่จะได้ ตรวจดูแลสุขภาพฟันเนี่ย โดยที่วงเงินคุณน้อยเนี่ย แล้วคุณได้ทางรัฐบาลช่วยเหลืออะไรยังไง ก็เดี๋ยวป้านุชมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าคนไหนมีคำถามอยากรู้ว่าเมืองนอกใช้ชีวิตยังไงนะคะ ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอาหงอาหารหรือค่าเช่าบ้าน ฝากลิงก์ไว้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอป้านุชคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปทำอะไรข้างๆบ้านดีกว่าไหม โอเคไหม เดี๋ยวขอเอาเนื้อเอา อาหารพวกนี้อาหารสดเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะคลิปหน้า ขอบคุณนะคะป้านุชค่ะ